นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จ สมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันเสาร์ขึ้น1ค่ำเดือน 9 ปีมะเสง วันนี้เป็นวันเริ่มต้นเดือน 9 ทางจันทรคติไม่เหมาะแก่การมงคลนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีฟ้าสีน้ำเงินสีครามสีน้ำทะเลสีกรมท่าเสียบโชคของวันนี้คือสีเขียวสีเขียวขี้ม้าสีตองอ่อนทิศความสำเร็จของวันนี้ทิศอุดรหรือทิศเหนือทิศอับโชคของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือเพชรคริสตัลพลอยสีฟ้าหินสีฟ้าเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอชดาตบตักถอฐานทบโททอบุตรเท่าและนอนเนนเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวนเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสราโสโบรสีสอเสือหอหีบรอจุราวอ่างและหอนกคูกเลขมงคลวันนี้เลข7เลข7เลข6และเลข2 Mindset วันนี้ <coughs> ปราชญ์กล่าวไว้ว่า คนที่ประสบความสำเร็จมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันทุกคนก็คือ จะพยายามอีกครั้งเสมอ ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ